คุณผู้ชมคะเรามีคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักค่ะที่แชร์ในโลกออนไลน์แล้วก็พูดถึงกันเยอะเลยนะคะพนักงานในบริษัทมือถือค่ายหนึ่งค่ะรวมตัวกันลงขันนำเงินนี้ไปมอบให้กับแม่บ้านนะคะไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
วันนี้มีไปกดคิวตอนไหนแล้วบ้าง มีไหมมีไปกดคิวไหม
ตอนไหนเราไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้อะ
นั่นแหละ
หรอลูกค้าก็เลยไม่มาใจเราเหรอ
ผู้หญิงอ่ะใช่
แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับป้านะไม่ได้พูดอะไรเลยนะป้าก็ไม่ได้พูดอะไรกับเขานะ
แล้วแล้วเขาว่าไงแล้วว่าเขาว่าไงกับเจ๊ยบอ่ะ
ไม่มีปัญหาใครใช่ไหม
มันไม่ได้ถามอะไรเลยก็
เขาเขาเขาเหมือนกับว่าเหมือนจะส่งเรื่องไปที่ผู้บริหารมีแผลอะค่ะ
ไว้
หนักเลยนะ
จริง
ใช่ ขนาดนั้นเหรอพี่แจ๊ค
คนไหนวะป้ายังงงไม่รู้มันได้กดไม่กี่บาทนั่นเองเห็นมันว่า
เออใช่ เป็นเป็นเรื่องใหญ่เลยอะเจ็บเครียดมาก
อืมคนไหนป้างงนะคะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นแผนแกงแม่บ้าน
อืม
เออเป็นแผนแกงแม่บ้านนะคะเขาจะเซอร์ไพรส์ค่ะทำเอาแม่บ้านถึงกับเครียดเลยนะคะเพราะว่าบอกว่าเรื่องเนี่ยส่งไปถึงสำนักงานใหญ่แล้วมีหวังต้องถูกไล่ออกแน่นอน
โอ้โหเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
อืมเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่
โอ้เครียดสิ
เครียดเครียด
เออ
แล้วคือป้าก็ถามแล้วเอ๊ะคนไหนยังไงเนี่ยไม่รู้เลยนะคะทีนี้ป้าก็แบบรับซองมาแบบกล้าๆกลัวๆค่ะคุณผู้ชมใจดีสู้เสือพอเปิดซองขึ้นมาคุณผู้ชมโอ้โหถึงกับรู้นะคะว่าตัวเองเนี่ยถูกแกงหม้อใหญ่ แล้วความเครียดทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องเลยนะกลายออกมาเป็นน้ำตาคุณผู้ชมคุณป้าบอกเฮ้ยเครียดดิเรื่องใหญ่เนี่ย
นี่นี่ ให้คืนด้วยนะไม่เอาไม่เอากลัวกลัว
กลัว
มันคืออะไรมันคืออะไร
เออไม่ขอเปิดได้ไหมอะนะคะทีนี้พอเปิดออกมาคุณผู้ชมถึงกับรู้ว่าเป็นซองเงินค่ะเป็นเงินที่เจ้าหน้าที่แล้วก็พนักงานโทรศัพท์มือถือค่ายหนึ่งเนี่ยเขารวมตัวกันเอาใส่ขันให้เอาให้ป้าเพราะว่าขอบคุณที่
ครับ อ่าฮะ
อ่า
ผ่านมาป้าเนี่ยดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีเหมือนกับลูกหลาน
อืม
อ๋อ
เลยนะคะคลิปนี้ต้องบอกว่าเรียกน้ำตาแล้วก็เรียกหัวใจนะคะจากคนที่มาชมกันเยอะเลยนี่
ทุกคนเฮฮาสนุกสนานขำขันน้ำ
แต่ป้า แต่ป้า
น้ำป้าน้ำตาไหลเลยอะ
อืม
น้ำตาไหลมีสองอย่างนะกลัวก็กลัว
หรือว่าดีใจ
ดีใจก็ดีใจ
เพราะไม่รู้เปิดซองมาแล้วข้างในจะเป็นอะไรไง
ค่ะ
รีบส่งคืนเลยไม่เอาไม่เอา
เออค่ะ ป้าบอกว่าครั้งหน้าก็ให้ป้าดีๆก็ได้อย่าแกล้งกันแบบนี้ป้าเครียดนะคะ
เออ